สวัสดีทุกคน พบกันในช่องลูกปอยป้าต้อย บรรยากาศยามเย็น ป้าต้อยเจาะหญ้า สวนผักในป่ายามเย็นของป้าต้อย อะโวคาโด เมื่อเช้าฝนตก พยอม อันนี้อะไรเนี่ยแม่
มะกอก มะกอก เรียกมะกอกอะไรมะกอกป่า
เหรอ
ไม่รู้มะกอกป่าหรือว่า หรือว่าสมอเห็นเป็นสมอ ต้องรอดูลูก
ต้นนี้ไม่แน่ใจว่ามะกอกป่าหรือว่าสมอ ต้องรอดูลูก ใบอ่อนสีสวยเชียว กล้วยไข่ แตงกวากำลังโต บ้านของแตงกวา เลื้อยขึ้นไปตรงๆ นี่ลูกเยอะเลย ลูกเยอะเลยกำลังมาแล้ว แตงกวา อุ้ยอันนี้แตงอะไรอ่ะ อุ้ยแตงอะไรอ่ะ ไม่คุ้นเลย นี่แตงกวา เธอ เธอ ถั่วฝักยาว เริ่มออกดอกแล้ว เริ่มออกดอก ถั่วฝักยาวเริ่มออกดอก แอบไม่อะ แอบใครอ่ะ อืมมะลิ ดูใบดูใบ โอ้ป้าต้อยดูแลแล้วดูใบนี่ งาม บวบได้กินแล้ว ตอนนี้ก็เก็บกินได้เรื่อยๆ แต่วันนี้ป้าต้อยเก็บไปแล้ว บวบ โอ้ ขึ้นบ้านไปแล้วนู่นเนาะ ขึ้นบ้านแล้วมีลูกด้วยนะนะ อันนี้ก็มะลิ โอ้ยข้าวโพดออกดอกมาแล้ว แม่เรียกว่าจั่นไง
อะไร
ข้าวโพดอะ
ออกดอกหัว
ดอกหัว ดอกหัว ดอกหัวมาแล้วข้าวโพด ข้าวโพดสีม่วง ฟักทองไหม ฟักทอง กระเจี๊ยบ อันนี้นี่กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบฝัก มะระก็มาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลูก กระเจี๊ยบฝักโตเยอะ นี่กระเจี๊ยบฝัก โอ้ มะลิ ป่าเล็ก ป่าเล็กของเรา ป่าเล็ก ป่าใหญ่ ฤดูใบไม้ร่วง ตอนนี้ใบไม้ยังร่วงอยู่ ยังไม่ ยังไม่ค่อยแตกใหม่ยังน้อย เพิ่งเริ่มแตกเป็นบางต้น เท่านั้น ใบก็จะน้อยๆ โกนๆคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ